สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ วันนี้นะคะเมย์มายืนอยู่ตรงหน้าโครงการที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ ที่ดินโครงการนี้นะคะอยู่ตรงข้ามกับอบต.นพรัตน์นะคะ อยู่คลองสิบสองหนองเสือปทุมธานีนะคะ อันนี้คือด้านหน้าโครงการนะคะนี่นะคะ อันนี้คือเส้นทางคลองสิบสองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดถนนคลองสิบสองเลยนะคะนี่นะคะคือด้านหน้าโครงการนะคะ ส่วนอบต.นะคะอยู่ตรงด้านนู้นนะคะ อันนี้คือคลองสิบสองนะคะอันนี้ก็คือ หน้าโครงการที่ดินที่เราประกาศขายนะคะมีทั้งหมดสิบเก้าไร่สองงาน แปดสิบหกตารางวานะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาเดินเข้าไปชมในโครงการนะคะ อันนี้คือด้านหน้าโครงการนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะนี่นะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะเดี๋ยวเมย์จะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ ที่ดินนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อทั้งผืนนะคะทั้งสิบเก้าไร่นะคะเราก็ขายนะคะ หรือจะซื้อเป็นแปลงย่อยนะคะเราก็ขายนะคะเดี๋ยวรายละเอียดนะคะเมย์จะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ นี่นะคะก็ด้านหน้าบ้านนะคะ จะมีสระน้ำนะคะ แล้วก็นี่คือบ้านในโครงการนะคะ อ่าตรงนี้นะคะถ้าแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ ก็ประมาณสามไร่นะคะรวมบ้านนะคะแล้วก็รวมสระน้ำหน้าบ้านนะคะสามไร่นะคะ นี่นะคะ วันนี้รถไถได้เข้ามา เคลียร์หญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เคลียร์หญ้าตรง ด้าน ที่ถมแล้วนะคะตรงส่วนตรงบ้านนะคะ ส่วนถนนในโครงการนะคะตามภาพนี้นะคะกว้างประมาณแปดเมตรนะคะ ที่ของเรานะคะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ตรงนู้นนะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะเดี๋ยวต้องรอแมคโครเข้ามาปรับพื้นที่นะคะ นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศ ด้านหน้านะคะ โครงการนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ ก่อนซื้อทุกครั้งนะคะอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ชมที่ดินจริงก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ เห็น ที่ดินด้วยตาของตัวเองแล้วชอบ เราค่อยตัดสินใจนะคะ ห้ามตัดสินใจเด็ดขาดนะคะถ้ายังไม่เห็นที่ดินนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะเดินรอบ สระน้ำหน้าบ้านนะคะ ในที่ดินนะคะมีต้นโพด้วยนะคะนี่นะคะต้นโพ ที่ดินถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะคะ มาชมได้นะคะอยู่คลองสิบสองหนองเสือนะคะ อยู่ตรงข้ามกับอบต.นพรัตน์นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เมนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ